นี่เป็นการมาเที่ยว Saudi Arabia ครั้งแรกของเบล ได้นอนโรงแรมคืนละแสนวิวอลังมาก และจะพาไป 3 เมืองในซาอุดิ ขอบอกเลยว่าทริปนี้เบลประทับใจมาก แล้วก็อยากจะมาซ้ำสุดๆ บอกได้เลยว่าใครดูคลิปนี้จบนะ จะต้องอยากมาซาอุดิเหมือนเบลแน่นอน
เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกกันนะคะทุกคน ไหนยิ้มเซ
ใช่
ถ่ายทุกคนอะเรากำลังจะจ่าย
เงิน
เงินค่าจอดรถนะคะ แต่ว่ายังหาทางอยู่ เดี๋ยวให้ดู
หนึ่งนาที
อืม เขาก่อสร้างอยู่นะทุกคน
ตรงนี้คืออัลบาลัตมีความหมายว่าชุมชนหรือเมือง ตรงนี้เป็นย่านเมืองเก่าที่เมือง Jeddah นะทุกคน
คือย่านนี้เธอทำไมเงียบๆป่ะ มันดูปิดหมดเลยอะคาเฟ่ที่เราจะไปเนี่ยปิด เพราะว่าเหมือนเขาจะใช้ชีวิตกันตอนเย็นเพราะอากาศร้อนทูก็แบบเปิดแต่ว่าพอไปถึงตรงเนี้ยปิดประตูเปิดไม่ขึ้น น่าจะต้องเย็นๆเลย แต่สวยนะคาเฟ่อะเจอน้องนะคะ หลับแบบตุ๊กตาปะเนี่ย
ได้รับมรดกโลกจากยูเนสโกด้วยนะ แล้วก็เป็นที่เที่ยวที่ห้ามพลาดเมื่อมา Jeddah เลยแหละ
ที่เราเดินผ่านมามีแต่ขายผ้าเนาะอย่างเดียวเลยที่เปิดตอนเนี้ย แล้วก็ผ้าแบบรัวมากเหมือน feel พาหุรัดแล้วบอกว่าที่นี่ดังแบบอินทผลัมซึ่งที่ฉันชอบกินอินทผลัมมาก เพราะว่ามันโปรตีนสูงเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรมีวิตามินสูงมากๆทุกคนนี่ร้านนี้ขายผ้าอีกแล้ว ร้อนจริงตอนกลางคืนอ่ะยี่สิบแต่ว่าพอตอนกลางวันนี่ก็จะสามสิบแล้วนะทุกคนอากาศแล้วรถก็แบบจอดอย่างงี้เยอะมาก
ช่องเรา
เยยูทูบเบอร์ไหนดู react พี่แก โกจี
G O G O
โอ เดี๋ยวดูหน้านะอ๋อโอเค โอเค
โอเค ありがとう
อ่าอาริกาโตนี่เป็นตลาดสด
อันนี้น่าจะเป็นแพะ
หรอเฮ้ยแต่ตัวเล็กอยู่อ่ะ
เดาเดา
ตรงนี้เป็นเมกะเกต หรืออ่านว่ามักกะก็ได้เป็นประตูสู่เมืองเมกะประเทศซาอุดี เมืองเมกะเนี่ยชาวอิสลามอ่ะจะมาประกอบพิธีฮัจญ์กันที่นี่
มีการ
ซุ้มประตูนี้สร้างตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เลยนะ ยิ่งใหญ่มาก
เดี๋ยวเราจะไปกินน้ำอ้อยกันทุกคน
นั่นแหละ
เราขอข้ามถนนก่อน
เอาให้ข้าม
ไปเอ้ย อร่อยกว่าที่คิดนะทุกคน
เราตัดภาพไปดีคนขาย
<laughs> อร่อย delicious very good very good เฮ้ยรสชาติมันแบบหวานมันหวานมากเพราะมันก็คือน้ำอ้อยอะทุกคนมันก็เหมือนน้ำอ้อยบ้านเราอะอร่อยนะ ตะกี้ร้านอาหารนะครับยังไม่เปิดอีกประมาณแบบครึ่งชั่วโมงเขาถึงจะเปิดเราก็เลยเดินเล่นในเมืองก่อนอีกครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยไปใหม่นะทุกคนโอ้อากาศร้อนมากแล้วดูออฟฟิศเรา
On the balcony. No one else is home.
ตรงนี้ตอนกลางคืนน่าจะแบบครึกครื้นนะทุกคนมันดูแบบเป็นสตรีทฟู้ดอะแต่ว่ามันยังปิดอยู่นะคะ คน
Than a half hour, I swear I didn't mean to give away
ร้านข้าวค่ะ ร้านนี้
balcony, and it's getting
โอ้ยคนดังมากินเยอะมากทุกคน นี่คนนี้ที่เล่น Crazy Rich Asian ถ้าจำไม่ผิด
Hold me.
นี่เราจะชิม ไม่รู้แหละจะกินผักก่อนเพราะว่าอาหารยังไม่มามันคืออะไรกะหล่ำเหรอ อือหือ มันเป็นกะหล่ำแบบไม่ปรุงเลยเลย
ต้องบีบมะนาว
ต้องบีบมะนาว บีบบ่ได้ไม่มีน้ำเลยสักหยด อันนี้คือตอนแรกคิดว่าต้องเป็นซีซ่าสลัดแน่นอนสีแบบนี้
อารมณ์แบบหน้ามือกับหลัง
ถั่วเลยถั่วตัดแบบ ถั่วลิสงมาแล้วมาแล้ว
Tired E P spinning on repeat. Feels like everyone is brainwashed.
เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่ที่ตอนเช้าเรามาแล้วมันมันปิดนะคะทุกคน มันก็ยังคึกครื้นขึ้นแต่มันก็ยังเงียบอยู่นิดหน่อยนะจ๊ะ
I could do it all different, but what's the use? Anyone, anyone, anyone so alone? What's the secret to this?
นี่เราจะไปคาเฟ่
Yeah, yeah, yeah.
ชื่อ เก้าสิบห้า Celsius Marina
Yeah, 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 yeah.
Anyone, lend me
ไม่เห็นว่าเธอนั่งตรงนี้เลยถามว่านั่งไหนหรอ
นั่งนี่
I can't stop these nightmares from eating me up.
อร่อยมาก รสชาติมันเป็นแบบเหมือนบลู ก็คือเป็นน้ำเชื่อมแหละบลูฮาวายนะคะ ที่ทุกคนเห็นนะคะ ข้างหลังเนี้ยมันคือทะเลแดงนะทุกคน Red Sea เรียนตอนเด็กอะไม่คิดว่าตอนโตจะได้แบบมาเจอจริงๆนะคะ
What's the secret to this life? I struggle to do.
เกือบเกือบตกรถไฟเพราะว่าหลงขับรถแล้วแบบเส้นมันแบบค่อนข้างงงนะคะทุกคน ตอนแรกคิดแล้วว่าไม่ทัน แต่สรุปทัน ขนาดเราเผื่อเวลาแบบก่อนรถไฟออกชั่วโมงนึงนะยังแบบยังเฉียดฉิวเลยอะทุกคน เกือบตายเลยเครียดจริง เครียดมาก กลัวแบบคิดแผนสองไปแล้วว่าเราต้องจองโรงแรมอะไรที่ไหน ถ้าไม่ทัน
From eating me up.
ทุกคนตอนนี้อากาศแบบประมาณ สิบสี่ องศานะคะ อยู่ดีก็เย็น เพราะด้วยความที่แบบพื้นที่เขาเป็นทะเลทรายนะคะ คือตอนเช้าตอนแบบมันจะหนาว แล้วตอนเที่ยงมันจะร้อน แล้วตอนกลางคืนก็จะร้อน โรงแรมที่เราพักวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเช็คเอาท์ออก คือจะบอกว่าเหมือนเป็นสุลต่านจ้ะ เดี๋ยวให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่ทางเข้า
I struggle to do right.
นะหรูหราอลังการ ปิ๊บปื้อ
พี่ปู
นี่ดู เราไปดูมินิมาร์ทของประเทศซาอุกันดีกว่า ขายอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย คนดู เออ มีทุกอย่าง
Time it gets dark.
ตอนนี้นะคะ ลมแรงมาก ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่านะ แต่ว่าแบบ โอ้ จอดอยู่กลางแบบทะเลทรายสุดๆ ดูรถเรา คือมันแบบว่าไม่มีอะไรเลย
To do right.
ตรงนี้เป็น Design Space นะคะ คือแบบเหมือนเป็น Art Gallery ของ Old Town ที่นี่ เข้าไปไหม แดดเปรี้ยง แต่ว่าอุณหภูมิเย็นแบบ ยี่สิบสอง องศา
These nightmares from eating me up.
อันนี้เป็น Public Library นะคะ เป็นห้องสมุดสาธารณะ
Anyone, anyone, anyone so alone.
ตรงนี้ก็เป็นเหมือนที่ขายนะคะ มี Tim Hortons ด้วย ดูดีจังเลยเมืองเนี้ย แต่ว่ามันจะแอบเงียบเหงานิดนึง
I struggle To do right.
มาละ ฮัลโหล เซลเซอร์ อุ้ยเมนูน่ากินมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
How crispy.
นี่อาหารประจำวันของเรา
นี่อาหารประจำวันของเรา
ประจำวันของเรา น่ากินที่สุดมาลอกรอ
นี่อาหารประจำวันของเรา น่ากินที่สุดในโลกเลย
มีไก่ด้วย
มีไก่ด้วย
ดิฉันสั่งเป็นทรัฟเฟิล แล้วราคาคือ สี่สิบห้า นะ แบบอันละต้อง สี่ร้อยห้าสิบ อะ ราคาแรง แต่ว่าซอสทรัฟเฟิลอร่อยมาก เมืองนี้แบบน่ารักมาก มีความพูดไม่ถูกแต่ว่าแบบสงบมากๆ ทุกคนมันเหมือนเป็นแบบแหล่งท่องเที่ยว แล้วตรงนี้เขาก็ปิดถนนนะคะ ก็คือว่าไม่ให้รถวิ่งเลย แล้วก็เป็นแบบชุมชนให้คนมาเดินอย่างเดียวเลย ชอบมาก I love สุดๆ แล้วก็แดดตอนนี้เปรี้ยงไปหน่อย แล้วก็จะมีร้านค้าแบบเนี้ยต่างๆ นี่คือ Starbucks ใช่ไหม ใช่ Starbucks สาขา Saudi Arabia ค่ะ
These nightmares from eating me up.
ที่นั่งเขาก็จะเป็นแบบทะเลทรายสุดๆ ตรงนี้นะคะคือ Elephant Rock ทุกคน <coughs> คือเป็นหินที่หน้าตาเหมือนแบบช้างนะคะ เดี๋ยวเบลจะให้ทุกคนได้ดูว่า Elephant Rock มันเป็นยังไง นี่ คือตรงขวาเป็นงวงเห็นไหมทุกคน แล้วก็ซ้ายเป็นตัว
To do right.
เนี่ยตรงนี้นะคะ เป็นที่นั่งทุกคน ก็คือว่าเราก็ดูวิวหินรูปช้างไปแล้วก็เป็นที่นั่งแบบนี้นะ คนเขาก็จะแบบนั่งกันเต็มเลยทุกคนดูดิ วิวดีมาก แถวนี้นะคะ เขาก็มีร้านขายของร้านอาหารเต็มไปหมดเลยนะทุกคน เดี๋ยวเบลจะให้ทุกคนดูว่าเขามีร้านแบบเยอะมาก แล้วก็มีที่นั่งให้ทุกคนแบบได้นั่งกินจิบเจิบอาหารใดๆ เพื่อนดู มันจะเป็นแบบที่นั่งแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยแบบเนี้ย นี่เราจะเดินขึ้นไปข้างบน เราจอดรถตรงนี้ โอเค เรากำลังเดินขึ้นไปข้างบนนะเพื่อนๆ สภาพนะคะ มาดูรถเราอยู่ตรงนั้นเห็นไหม เอ้ย ถึงล้อ โบลิ่ง โอ้ รถคันนี้คือแบบสุดบัมอ่ะ ดูล้อดิ เออ โบกมือนะแบบกูเท่อะไรเงี้ย ออฟโรดสุดๆ ไป ไปด้วยดิ โห ดูดิ โหดมาก
To do right. Anyone, lend me a hand.
นี่คือห้องพักคืนนี้นะคะทุกคน ดูดิเขาให้แบบเครื่องเซ่นไหว้ มีส้มมีอะไรให้ด้วยแล้วก็ให้น้ำมาสี่ขวด แล้วก็มีครัวด้วยทุกคนจริงอันนี้มันมีเตาแก๊ส แต่ว่าคงไม่ทำอะไรกิน แล้วก็มีกาน้ำร้อนให้ ห้องก็คือไม่มีที่ล็อกกลอนจริงๆเราควรพกมา เขาก็แบบบอกว่าเช็คอินแล้วก็เช็คเอาท์ตอนเที่ยงนะคะ คือก็นอนได้ทั่วไปมากๆ นี่อันนี้เป็น เป็นแบบส้วม นี่เรากินข้าวร้านนี้นะ คาเฟ่เดอปารีส ว้าว บรรยากาศดีมากตอนกลางคืนน่ะ นี่คือโต๊ะที่นั่งนะคะ โอ้ดูดี เมนู
ได้ยังตอนกลางคืน
สตรอเบอรี่โมฮิโต้แต่ว่าเป็น non แอลกอฮอล์นะคะ เพราะว่าที่นี่เขาไม่เสิร์ฟแอลกอฮอล์กัน สลัดมาในเซสที่เราสั่ง น่ากินปะล่ะ แล้วก็อันนี้เป็น เขาบอกว่าเป็นขนมปังให้เราเลือก เราเลือกเป็นอะไรนะ brown มั้ง แล้วก็เป็น unsalted butter แล้วก็ไอ้ this one I don't know what it is นะ เดี๋ยวต้องชิมก่อน อย่าบอกนะว่าเพสโต้ มันไม่ใช่เพสโต้แต่มันเป็นมะกอกอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าสลัดเป็นซอสอะไร อืม อร่อย อืม เฮ้ยสลัดอร่อยมาก ซ่ามาก ซ่าจนสำลัก อากาศมันเย็นด้วยแหละมันเลยสบายโอ้เทาแพนเค้กก็น่ากินนะ
ใช่
เอาไหม หวานจัดเลยแต่เช้า เฮ้ย เอาวาฟเฟิลเมเปิลดีกว่ากับไก่ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านฟาสต์ฟู้ดที่กูดูมากิน breakfast ตอนเช้า สั่งไปทั้งหมดสี่คนหนึ่งร้อยเจ็ด ก็คือเป็นพันอะ เป็นพันเลยนะ เราไม่แต่ว่ามันก็ราคาแรงอยู่ เดี๋ยวให้ดูว่าสั่งอะไรมาบ้าง บรรยากาศร้าน ก็จะมีแบบว่าผู้คนมากิน แต่เหมือนผู้หญิงเขาจะไม่ค่อยออกมาตอนเช้าป่ะ เจอแต่ตอนเย็น เจ๊อาวีนค่ะ แค่ไม่มีนักเก็ตก็เริ่ม แค่ถามหานักเก็ตก็เริ่มละ นักเก็ตพี่อะ
ก็ถามไงได้ทำไงสมมติหานักเก็ตไม่เจอก็ อย่างเงี้ยเหรอ
นี่สั่งโอ้โหของจุ๊บดูดีเวอร์ดูดิยิ่งใหญ่อลังการถามเขาแล้วว่าเป็นเนื้ออะไรเขาบอกเนื้ออูฐ รถมารับเราแล้ว มาคาเฟ่นะคะ ซึ่งบรรยากาศแบบ บรรยากาศดูดีมาก ตรงนี้เป็นแบบกระจกล้วนเลยทุกคน สวยมาก แล้วมันแบบสะท้อนภูเขาอะ
โรงแรมที่เบลพักคือชื่อว่า Habitas Alula เป็นหนึ่งในโรงแรมที่หรูสุดในเมืองนี้เลยนะ วิวแบบอลังสุดๆอะทุกคนเบลชอบมาก
ทุกคนเราเข้ามาในห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวเบลจะพาทุกคนทัวร์ห้องว่าห้องอ่ะคือ peak มาก ตอนแรกเราจองห้องหนึ่งมาใช่ มันเป็นห้องแบบไซส์ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่เป็นห้องเล็กใช่ปะแต่เขาบอกว่าอัปเกรดให้ฟรีเพราะว่าห้องนั้นมันเต็มตอนนี้บอกว่า you are so lucky มากๆ แล้วเขาเอาอัปเกรดห้องเราแบบใหญ่มาก ตอนแรกเรานอนประมาณ สี่สิบห้า ตารางเมตร ตอนนี้เขาอัปเกรดเป็นร้อยตารางเมตร แล้วก็เป็นห้องที่แบบอยู่ใกล้ facility ส่วนใหญ่ แล้วก็มี telescope ด้วยทุกคน มีกล้องดูดาว คือที่นี่ดาวสวยมากนะคะ คือเมื่อวานเบลเห็นว่าเฮ้ยดาวโคตรสวยอะแต่ว่าเราจะมาใช้กล้องดูดาวคืนนี้กันค่ะ ตื่นเต้นนะคะ เปิดประตูเข้ามา ก็จะให้ทุกคนดูเลยว่าห้องเป็นแบบนี้เลยแบบใหญ่มาก สุดๆ และนี่นะคือ telescope ของเรานะคะ แล้วก็นี่เป็นเหมือนแบบ ที่นั่งกินคงกินข้าว นี่ โคตรดี ตอนนี้ก็จะเป็นเตียงนะคะ แล้วก็ ตรงนี้เป็นพวกแบบ welcome drink ใดๆ มีน้ำป่งน้ำเปล่าให้ แต่ว่ามีราคานะจ๊ะ นี่เป็น น่าจะเป็นที่เอาไว้ละหมาด แล้วก็มีเซฟให้ แล้วทุกคนฝั่งนี้ก็จะเป็นจริงๆ อันนี้มีเออหมวกกันน็อกด้วยนะคะ แล้วก็มีเตารีดให้ แล้วก็มาดูห้องน้ำมี His and Her ด้วย ทุกคนดู ดูดีมาก และฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นห้องส้วมแล้วก็ที่อาบน้ำทุกคน มีกระจกให้สองหนึ่งปรึบ และออกไปนะคะ เป็นที่อาบน้ำ outdoor จ้ะแม่ ดูดิเฮ้ย แล้วทุกท้องฟ้าวันนี้สวยมากแบบสุดๆ อลังการสุดๆอะเฮ้ยมันดีมากแบบที่นี่คือเราไม่แน่ใจว่าคืนเท่าไหร่เดี๋ยวเบลไปหาข้อมูลมาให้นะคะ เพราะว่าเขาอัปเกรดห้องให้เราเราเลยยังไม่แน่ใจว่าคืนเท่าไหร่ เฮ้ย love สุด
ข้างนอกคือแบบทุกคนดู เขาก็จะมีแบบที่ให้ เดี๋ยวนะแบบเปิดให้ทุกคนดู นี่ มีที่นั่ง มีใดๆตอนกลางคืน คือมันสวยมาก นี่คือวิวจากหน้าห้องเราเลยนะ เราเดินออกไปหากิจกรรมทำนะคะ เพราะแบบกิจกรรมมันเยอะมากทุกคนในเนี้ย มันใหญ่แบบใหญ่ไพศาลมาก ดู นี่ใหญ่มาก นี่นะคะคือ activity ของ today ตอนนี้ก็มี bonfire มีแบบนั่งสมาธิด้วยนะทุกคน แล้วก็ sound bath แล้วก็มีมีสามทุ่มครึ่ง มีนั่งสมาธิอีก ตรงนี้เป็นอีกที่พักหนึ่งนะคะ แต่เจ้าของเดียวกันเป็นคาราวานฮาบิแทส ตรงนี้คือละ สองหมื่น กว่าบาทเลยนะ จะเป็นคล้ายๆรถคาราวานนะคะ น่ารักอบอุ่นมาก นี่นะคะ เราสั่งเนื้อมา แล้วก็ โดริโตชีส เรามากิน breakfast นะคะทุกคน แสงดีมาก แต่ว่าสึกอีฉันจะหน้าสดยังไง ปากก็ต้องแดงก่อนไว้ก่อน ตอนนี้ทาแต่ลิปมาก่อน Breakfast เป็น chia seeds แล้วแช่ในน้ำ เอ่อ คล้ายๆเป็น coconut milk sunrise สุดๆ เขียวแบบ เขียวขึ้นสมอง เหมือนเขียวเวอร์ มันเหมือนเมื่อกี้อ่าน ingredients แบบ ใส่ผักใบเขียวเยอะมาก ซึ่งอ่านไม่ทัน สั่งมาแบบรีบๆ ที่นี่เป็นเมืองโบราณเฮกรา เป็นมรดกโลกแห่งแรกของซาอุ จะพาไปดูสุสานกว่า หนึ่งร้อย แห่งที่ยังสภาพดีอยู่ในนี้
ใหญ่มาก ดูดิทุกคน แบบมันแบบบีกวืมอะตอนนี้คือ ใส่เสื้อบางมาก แล้วก็ลืมเอาหมวกมาเลยต้องใช้ร่มนะคะ มันร้อนแบบแดดร้อน แต่ว่าลมมันหนาวมากอะลมมันเย็นแบบแบบโซหนาว
That she knows it. And if you
ไปตะโกน
ฮัลโหล
Oh very echo.
สวัสดี
<laughs>
ฮัลโหล อ่า <laughs> อันนี้
ตรงนี้นะคะเป็นแหล่งอารยธรรมที่ประชุมของชาวเนบาเทียนสมัยก่อนกว่าหลายพันปีนะ จุดนี้ก็คือเป็นหลุมฝังศพของชาวเนบาเทียนนะคะ และที่ทุกคนเห็นเป็นเข้าไปข้างในเนี่ยคือเป็นสุสานหมดเลยนะทุกคน แล้วข้างในสุสานเนี่ยเขาก็จะพาเข้าไปดู
ไกด์บอกว่าทุกสุสานนะห้ามเข้า เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนสาปแต่มีอันเดียวที่เข้าได้นะคะ คือพวกเราเข้าได้คืออันนี้เลยทุกคน ข้างในเขาก็จะยกตัวอย่างให้ดูว่าเนี่ยที่เป็นช่องๆก็คือเอาไว้ใส่ศพของผู้วายชนนะ
คนแดดแรงมาก แล้วนี่คือรถที่เราเขาจะพาเราไปจุดต่อไปนะคะ เหมือนจุดที่สามแล้วป่ะ อันนี้สอง แต่ถ้าเราซื้อเป็นแบบไม่ private tour นะคะ เราจะได้นั่งรถนี้ เราจะได้นั่งรถแบบนี้ แต่ว่าเราซื้อ private tour เราเลยได้นั่ง รถแบบนี้จ้ะ เราร้อนมาก
She's so fly, knows how to write a good song, at least better than this. 'Cause if you've seen her, I know that you
Bronze Age
believe it. 'Cause I,
ยุค
ยุคเหล็ก
ยุคมันมียุคหินกับยุคเหล็กใช่ไหม เรามาที่คล้ายๆเป็นแบบ Community Mall นะคะ มากินซูชิ
นี่แหละ อันนี้แหละ <laughs> ที่เจอนี่
ไหนร้านไหน
location ใช่ไหมนะ
เหมือนร้านคาเฟ่เลยอ่ะ นี่ซูชิ Secret
Want it so bad. Gets the attention that we wish that we had.
ร้านแบบ
ร้านแบบ
มีร้านทำเล็บอะ
เหมือนร้าน โอ้ยมันแยกแยกเพศด้วย
รู้ได้ไง
นี่ไง เขาแยกเพศด้วยโต๊ะเปล่านะคะ เขาไม่ได้แยกเพศแต่ว่าเมนูมันแบบตัวยูหลุด ฉันก็รู้ว่าเขาแบบแยกเพศแค่ผู้ชายอะไรเงี้ยอ๋อไม่ไม่เหมือนเดิมไม่มีอะไร เป็นร้านซูชิที่เหมือนร้านทำเล็บมาก เขาใช้อะไรในการตกแต่งจานทุกคนดู อันนี้มันเป็นแบบเค้กเหรอ
ทำหน้าดีๆ
ครีมเหรอ
คิโคแมน
คิคุแมน
โคแมน
นี่ซุป นี่มิโซะโอเคอยู่นะ ไม่แย่ เป็นปกติอยู่ แต่ในรูปก็ดูแบบคุ้นๆ
เออเออเออ
Thinking about what we've been through. The world can be a lonely place.
เช้านี้นะคะ
Baby.
เราเริ่มต้นด้วยการ สั่งกาแฟก่อนจ้ะ อันนี้เป็นเป็นร้านกาแฟในโรงแรมของเรานะคะทุกคน ก็ เดี๋ยวรอสั่งไอซ์ลาเต้มา
You stole my heart. I never ever want to be apart. Don't you feel the times are coming?
โลโล
'Cause I feel it so strong. I've been on hold on, baby.
ห้างนี้ก็คือแบบว่ามีเมคอัพ เครื่องสำอาง Make Up Forever Paris เลยนะ
Night, baby, with you.
แล้วก็มีขายพวกเครื่องประดับเฮ้ยคนนี้สวยมาก คนนี้หน้าสวยมาก ใช่แล้วก็แบบว่า มีของเล่นให้เล่น ยิ่งใหญ่มากห้างนี้ ทุกคนหมวกนะคะ ไปซื้อได้ที่ช่องทาง เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใน description มี Dog Mom กับ Dog Dad ขายของเลย
I think of you and all my troubles are gone without a trace.
จริงๆมันก็สูงเหมือนกันนะ
ใช่
ขายอะไรอีกอะ
<laughs> วันนี้ยังไม่ไหวจะขาย
<laughs> วันนี้ วันนี้เขาก็ขายของนะ อ๋อเขาจะมา no เขาจะมาถ่ายรูปแล้วก็แบบคิดเงินอะไรอย่างงี้คน ร้อนจริงๆ สวยนะ เป็นที่ฝังศพของพระนบีมูฮัมหมัด ศาสดาของศาสนาอิสลามค่ะ ข้างๆก็จะมีโรงแรมนะคะ อันนี้เป็นโรงแรม แล้วก็อันนี้เป็นโซฟิเทลนะคะ เป็นโรงแรมแบบ chain หรูๆเลย
ประเทศนี้เป็นประเทศที่เบลมาครั้งแรกแล้วก็ประทับใจมากเพราะว่า landscape เขาสวยมาก ไม่เคยเห็นที่ไหนบนโลกเลยนะที่ landscape เขาหน้าตาอลังแบบนี้ใครอยากให้เบลทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ แล้วก็ฝากติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆของเบลด้วยนะ ลงคลิปต่างๆที่ไม่เหมือนกันเลย ไปก่อนละทุกคนเจอกันคลิปหน้านะ
As long as you and me, baby, we can open every door.